สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องออนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ นี่ก็เล่นไปชิวๆไม่มีอะไรทำนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นในโหมดทั่วไปสุ่มทีมไปเล่นนะ เพราะว่าไม่มีเพื่อน คือถ้าแบบเหมือนเราเริ่มเจอคนจริงแล้วนะ เราก็เลยจะสุ่มทีมมา เอาจริงๆเพื่อน ไม่คิดจะลงกับเราเลยเหรอ ปล่อยให้เราอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าพวกมึงตุยนะ เหมือนเขาจะเป็นเพื่อนกันนะ ไม่แน่ไม่แน่ ก็ไม่แน่ เอาปืนนี้เหรอ คือแบบก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็แบบไม่แน่ไง เออ โอ้ย ป่านนี้ไม่เจอบอท ก็ต้องเจอบอทอยู่แล้ว เออเนาะ คิดฮอดหลายเด้อ โอเค เหมือนแบบเขาจะด่ากันนะ เฮ้ย อะไร ก็แบบ หัดเก็บเหรียญบ้าง ถ้าตุยไปอะ
อย่าพันยาก่อน อย่าพันยาก่อน ยาแล้ว ไม่พันก็ไม่ต้องพัน
ตอนเนี้ยเอาดีนะ
เพื่อนอยากเก็บเหรียญนะ
เหรียญบ้าง
ช่วยเพื่อนหน่อยครับ ไม่ต้องเก็บเหรียญ เก็บ
อืม
เราต้องไป เฮ้ย ไกลมาก
อืม
ป่าได้มาเลย ป่าได้จะได้กิน ข้ายังไม่ตายเว้ย บ้าไหน
มันน่าจะ
ว่าจะช่วยข้าเลย
เดี๋ยวนะ มันต้องมีสักคนหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวพี่เขาไม่ลงกันเลยเหรอวะ
ข้านี่เอง ข้าเองค่ะมา ไอ้เบอร์ก่อนเหรอ ข้าเป็นมือ ข้าเป็นมือ ข้าเก็บเอง
เจอเป็นตี้เลย มาเป็นตี้เลย มีดินแดนแสนก็ โอ้โห บอกเลย คนตึงชัวร์
คนมันตึงแค่ไก่ไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดอะมา
ดูจากทรงละ ไม่มีเหรียญเลยเหรอวะ ไม่มีเหรียญเลย
ชุบไอ้เบอร์สามเปล่า
โอ้ย เดินผ่านไป เสือชุบ โอ้ชุบแบบวงนะฮะ
เราถ้าคนตายเข้าไปเราต้องยืดหยุ่นชีวิตให้เพื่อน
กูรู้เลย มีดินแดนแสนไกล คือเอาจริงๆอ่ะเราก็เป็นคนที่แบบบางครั้งก็เล่นตึงบางครั้ง เล่นไม่ตึงบ้าง
สวยนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้หน่อย
มันเก็บ ไอ้เนี่ย โอ้ย
ช่วยช่วย
เดี๋ยวนะ คือถ้าเราไปเก็บศพเขาเขาก็จะว่า อีกนะ
เฮ้ยมาดิข้านั่ง Skill on cooldown. ไปเบอร์หนึ่งไปไกลจัง ไปเบอร์หนึ่งตาย เบอร์หนึ่งเป็นคนไกล
ไม่มีเหรียญซะด้วย อุ๊ย
เดี๋ยวใคร
<laughs> ดินแดนแสนไกล ซุปข่อยแน่ เออ เออ เงิน เงิน กูจะโง่โง่กับพวกมึงนะ มันเป็นตี้เลย บอก อาจจะ
ปีกเนี่ย แล้วก็ ไอ้รถ เฮ้ยเบอร์ดี้ ไอ้เบอร์หนึ่งดิ เรียกไอ้นี่หน่อยขอขี่รถหน่อย ไม่ได้ไม่ได้คือเอง คุณเร็ว คุณเร็ว มึงไม่มาตกขี่รถกูทำไมวะ อ้าวก็ขึ้นมาดิ ขึ้นไม่ได้มึงมา
คือนะ จะบอก
ไอ้รถวะ ไอ้รถวะ
เอาจริงๆนะตี้นี้บอกเลยแม่งโคตรหา
เก็บเหรียญกัน
อะยังมีไปเก็บเหรียญกัน
ไปยัง ได้ดี
คลิปเนี้ยน่าจะถึง11เนาะ ดูจากทรงละ
แม่ค่ะ
ให้น้อง ไปช่วย มีคน
น่ารัก เองจะด่าข้าเจอคน น่ารักกูก็เหรอ ได้
ดูจาก เก็บเหรียญบ้างเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคน เห็น ไปก่อน แหม ใครมาดงมา อยู่ไหนวะ คือเอาดีนะมันน่าจะหมดแล้ว เฮ้ยดูจากทรงละ คนนะ เอ้ย เพื่อนมันมาแล้ว บูย่าเฉย อ๋อ สุดยอดเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย